สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนบุกครัวอีกแล้วเด้อจ้าพร้อม
สบายดีจ้าปะลุง
ป้า
อันนำพยาบาลทองเด้อพี่น้องใส่สุดคือพยาบาลข่อยว่า ข่อยหัวเพิ่นอยู่ สุดก็เจ้าให้เด้อพี่น้องเด้อเด็กอะ เอาเสียดมายังทอง
แม่น้องสิเข้าครัวแกงหน่อไม้อยู่บนเสาอ้นเด้อจ้า
แนวนั่นไหม ที่ว่าได้งามครับสอง จำเขาเบื่อบ่น่ะ
เต็มหม้อบักใหญ่มิ่นมันแกง
โดย
เจ้า จะแซ่บจะนัวเนาะ
โอ้ยเป็นสาวเลยเด้นี่
เออใส่สุดพยาบาลเลยได้ป่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ใส่สุดนี่ก็ยังได้เลย มันสูงส่ำข่อยเลยได้นี่ได้
สูงได้โอ้ย
ซ้ำแหละบ่จ๊ะเบิ่งหาทองปิ่นมาดู
เบิ่งไหม ยืนเทียบกันดู
ซ้ำแหละ
เกือบซ้ำ ซ้ำแล้วอยากซ้ำลุดกันน้อยเดียวไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ
ตอนข่อยแทกตอนนั้นยังว่า ยังน้อยอยู่ปะอีนี่สัตว์ขึ้นสัตว์ขึ้น
สัตว์ขึ้นแล้วโอ้เข่าประมาณละติดสองติดเดียวสัตว์ขึ้นแล้ว
หัวแล้วเลย
หัวแล้วสิใส่อันแกงหน่อไม้เลย โอ้ยข่อยเบิ่งสุดมันใส่นี่ป้าใหญ่ขึ้นอีหลี
ยายยังว่าอยู่
ใส่สุดนี้ได้นะ
ไม่เตา
ใหญ่แล้วเออ
ตัวคอยก็จนใหญ่เนาะ
เท้า
อัน
เอาไปแล้ว
แม่เอา แม่แม่โอ้ยายนอน
เฮ้ยเจ้าตา
เอานี่
แล้ว
ยังเราเข้า
เด้อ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 จ้าพี่น้อง เขาสิมาแกง หน่อไม้ของนางอ้นหาแถวนี่แหละ หน่อไม้เราหาไว้แถวนี่แหละ เอาละ เอาถ่านใช่ปะ
เด็กมีในวันเห็ดอยู่ได้
เออเรายังไม่ทันเห็ดอีกไม่เหรอ
ได้เดียว
เอาถ่านไปรถไปรถไปรถ
ได้
เข้าเบื่อ
เอาไปหยกหยกอันนั้นเทลงเลย ห่างเทลง มันใหญ่เป็นสาวเลยอีเหี้ยนี่
เออนะข่อยเลี้ยงกันเป็นใหญ่เนาะ
เออ
เอาอีหลีแหละอยู่ร่วมคนเป็นว่า
บ่งบ่ง
ใหญ่ โอ้ยบ่ดนแหละบ่ดนแหละในเดี๋ยวเสีย
บ่ง จักหน่อยลุงพงก็ได้ลูกเคย
เออได้ลูกเขยเลยจะหน่อย บ่ดนบ่ดน บ่ดนบ่นานดอก
จะตั้งกล้องเอาบ่แม่นปิ่นเขาพาโพดโพบ่
บ่ได้ที่ได้
บ่ อันนี้อ้าวใส่ชุดขาวไปใส่ว่าสันทางนี้ท่วม
สุดพยาบาลนี่กันยังวะ อาน้ำเทเทเทเออมันถึงเรียนพยาบาล
บ่สิสองหมดออก
ใส่ชุดพยาบาล
พ่อเจ้าจะว่า
มา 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 มา
มันบ่แม่นเด็กน้อย มันบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว อีทองนี่
เป็นสาวแล้ว
แป๊บเดียวสัตว์บูดๆ ขึ้น
เออ แม่นความแล้ว มันเป็นสาวแล้ว
โอ้ย ล้างได้สมอันนี้
เอานะฮะ เอาใส่แล้วทองเคลียร์เด้อ
ปีกายนี่ยังหลัดๆ อยู่
เอาล้างไว้นี่ทอง เออ ปีกายก็ยังน้อยๆ ปีนี้ก็สัตว์มาสัตว์มา
ข่อยว่าบ่วิดปีนี้แท้ๆ อันประจำเดือนมาแล้วก็สัตว์บูดๆ ขึ้นแล้วแหละ
เดือน 5 เดือน 6 เนี่ย
เปิ้นเวิ้นขึ้นแล้ว บาดนี้หน้าก็สีเกลี้ยงแล้วบาดนี้
งามได้ ขึ้นใหม่
ใส่งาม อองตองแล้ว เอาไปไว้ บาดนี้น้องทองกับน้องทองเด้อ
ฮะ โอ้ ถ่ายเลือดกับพอดีแล้ว พอดีแตกสาวแล้ว
บ่าวก็มาลงแล้ว
ฮะ เออ แหละต้องมาคุยเวอร์ ย่านอยู่
ให้สำได้ก็แม่นสิไปนำผู้บ่าวผู้ใบแพ้วเด้อนางทอง
เออ หนีคือนั่นอีก เออ แม่นว่า
หนีกับมึงก็จบเฮแล้วแหละ พังความผู้ใหญ่เว้าเด้อ อยู่นำแม่น้อยแล้วบ่มีไผกล้าเข้ามาจีบกับมาก้อมาโคนะ
บ่มีคนโลโลเลเลเข้ามาเลยได้ เขาย่านเพื่อนเขาอยู่ดอก
เป็นพระเลยลำบากทุกอย่าง
เนาะ
ว่าแรงที่มาดินนี่ขอไปนอนโลก
แม่นบ่
เป็นลำบากยังคือได้ตัวได้ก็ถามเอาโลก
เออ
หาหอยต้นนี่หมอเอาไอ้เอาปากคำเดียวเท่านั้น
เอาเลยเห็นบ่
เออ เอาเลยไปจะจ้างมันจะบอกประวัติเอาเลยอายุทหาร
เออ ดังคือได้หมอนได้บัดนี้เว้าพื้นมันท้องเลยสามโตก็เห็นอยู่ในคลิปเจ้าน่ะ
โอ้ย ข้อยสิไว้ต้มมื้อแลง ต้มเป็ด
เอ้ย ข้อยรถว่า นางอ้นแล้วจับขึ้นจับลง งมขึ้นงมลงอยู่เอียนตรงนั้นฮะ
นางมนต์ก็โทรมา อ้า มึงคือกล้าจับอ่ะ
เออ คือกล้าจับ ข้อยก็ยังว่าอยู่
โอ้ย ข้อยบ่กล้าจับ ข้อยสิกินมันได้บ่
เออ เจ้า ข้อยยังเงือดเจ้า
บ่ โอ้ย
ก็ยังว่าจังซั่นแหละ
ตายแล้ว เอาทองล้างล้างล้าง
ล้างไปทองไป
ถามแนวแปลกๆ เนาะ
เงือดเพิ่นกล้าจับเอียน ข้อยบ่กล้าจับนะ เรื่องของเรื่องนะ อ้าว
ไปล้าง
ล้างทองล้าง นี่ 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 เบิ่งชุดนางทองพี่น้อง เพิ่นบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ฮะ เครื่องนุ่งอะเยาะอะแยะไว้อยู่แจ้นั่นแค่นี้ก็เลยให้ซักเครื่อง บ่ได้ไปโรงเรียน
เอาแล้วน้ำยานางเฮานี่สิพอบ่คุณเจ้า
พอแล้ว พอแล้ว
บ่พอก็เติมน้ำใส่
เออ น้ำในข้าวเบื่อเด้
ล้าง เอาล้างเทื่อละอย่างที่นางมันสิโดนบ่ ล้างเห็ดแล้วจังล้างผัก ล้างผักแล้ว แล้วเจ้าจังล้างตัวนี้ เข้าใจบ่ มันแม่นเจ้าสิโหบล้างบาดเดียวบ่แม่น น้ำเบิดแล้วพูดไปคุ พูด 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 น้ำอยากเบิดแล้วพูด มันบ่มีน้ำแล้ว ไป ไป ไปพุ่น ล้างพุ่น แล้วก็มาแกะอ่องกะปูนี่ เอาพี่น้องเอ้ย ใส่กะปูนำได้ กะปูต้องไปคลุกกับกะหน้าหมู่บ้านนี่แหละ ว่าสิแจ่ว
แซ่บเนาะ
ว่าสิแจ่วหรือบ่ได้ใส่แกะ
เออ เอาไว้ เออ เอาไว้ให้เขากินเอาไป
ใส่กะปูนำเด้อพี่น้องเด้อ กะปูนา
หมักอื้อลงก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดกระตุนกับหมักอื้อมันเหนียวก็ต้องลงก่อน กระปูเฮามันสิบ่ออกบ่เนาะ
เอาลงก่อนเลย
เอาลงก่อนเลย
เอาลงเลยครับปู
เอาลงเลยบ่เอามันจุดจีลงเลยท้อง
บัดนี้ข่อยก็ใส่แมงจุจีลงเลยเด้อจ้า
เอาให้ สาวลง แมงจุดจี น้องอ้นซื้อครบแล้วเนาะเนาะ
อ่ะพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้
ใส่อะไรอ้นใส่อันนี้บ่หรือใส่ปลาแดกใด
ปลาแดกฝุ่นเลย
ปลาแดกนะอยู่ไหนี้
บ่อยู่กับปุ๊ก ก็ต้องเด็กก็ต้อง นี่เด็ก เบิ่งเบิ่งเบิ่งมือข่อย
เออ เออโอ้ยน่าอยู่การ์ตูน มาเดี๋ยวนี้เริ่มใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำข้าวเบื่อนี่ ใส่น้ำข้าวเบื่อลงไป น้ำท้อง ไปล้างงมไปโลด ปลาแดกตอนปลาแดกดิบใส่ลงไปมันนัวๆ หยุดไว้ก่อนก็ได้ครับ
แม่น้อยตองปลาแดกลงเลยเด้อจ้า
เอาปลาแดกลงก่อนมันจังนัวนะท้องเนาะ
โดย
ให้มันละลายมันจังนัว ปลาแดกดิบเราต้องลวกมันสุกๆก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย แมงจุจีกระปูใส่น้ำกันป้าด ป้าเป็นตาแซ่บพี่น้อง เป็นได้ทานแล้วนะ ใครก็ทานพ่อเข้าแล้ววะเนาะ นางหลานะคักกว่าเนาะมันเป็นก้อนเป็นก้อนนะ มันบ่มุนคือทานลุงพง ท่านได้ทองเบิ่งก็ทานแล้วนะ
เป็นอะไรเจ้าก็เอาไปดังเบิ่ง
ฮะ
ผักอยู่ว่าอะไร
เออเขายังบ่ทันดังก็เห็นเป็นก้อนเป็นก้อนข่อย คนแน่ญาติเขาเบื่อมันดิบทองคน
ตัวในถุงนี่พื้นใน ส่วนพื้นซื้อเอื้อยเขาเอาให้ ส่วนตัวมันบ่ใหม่นั่น
อันนี้แหละแห้งลูกดี มันลุกได้อ้นอันน่ะฮะ หอมแต่เนาะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ ลงเบิ่งท้อง ข้าวอย่าข้าวท้องหามันสุกก่อน มาซิมโดน นี่ไงนี่โดนมาซิมก่อน ซิมโดซิมโดบ่พอยังเพิ่มเอาเด้อ
เอาคือน้ำลายจะตื่มบ่
เออ น้ำยังได้ข้าวเบื่อนี่ หลายบ่
เอาแล้วบ่ทันโพดให้ข่อยซีมมานี่
เอาก็ลองซิมเบิ่งก่อนมันนัวบ่เป็นหยัง
เขาเบื่อพันจุได้นางได้นาง
เป็นอะไร
เอามันชุกก่อน จะไปหาขาหมอมาปิดดูทอง
เด้เด้เด้ ไประวังสิมารอ
เฮ็ดหยัง
อยากกินสมเด้
ถากกระดอกหมดแล้วล่ะ
เออดอกหมดแล้วเนาะเบิ่งเด้อทอง
เก่าเลยดอกละ
หม้อมันก็ใช้เวลาคือกันเนาะแม่นหยังก็เออเขียวซับเอาหมดเลยมันบ่เหลืออยู่นอนึงเด้เหลืออยู่เด้ มันใหญ่ก้อนเนาะ
ก็ปูดข่อยแป๊บเดียวได้ไงได้
ใหญ่อยู่เด้ของข่อยคือนานใหญ่แต่บ่ทองของเฮาคือนานใหญ่
เอามันบ่ได้เปียกน้ำ
ยังบ่ขึ้น
ฮะ
แห้งแกงแดงอยู่
แห้งไม่ใช่เฮาก็หดน้ำอยู่เนาะเอามานั่งกินไว้ปัดไปยืน มะม่วงยังหั่นบ่นี่ฮะ
เออหมุนเพื่อน
คงกินหน้าบ้านนะเอาแล้วมะม่วงแซ่บมะม่วง คันอยากแซ่บมันยำมาแม่อ้น มันเข้าเครื่องดีกว่า
เอาไปมา ตำดีกว่า
ยำเขาแซ่บ
เอาไปกดน้ำให้ข่อยนี่
ม่วงเขาแซ่บเหรอ เขากรอบ
สีขาวยังหมักเพิ่นเอาไปปีกายนี่บ่ แม่นบ่ปีกายนี่บ่เพิ่นติดอยู่บ่เลย
บ่จักนำเพิ่นนะ แซ่บเลยม่วง เนื้อมันหลายเนาะ
มายามใดก็คิดเอาของมากิน
หลายอยู่บ่หั่นนี่หลายบ่ปีนี้
บ่บ่ปีกายนี่เลย
ปีกายนี่
ดกกว่า ปีนี้บ่ปานใด หักฟังทางภาคทาง
ตักเอาน้ำเย็นคนกินนะ มันก็ติดกี่บัวเรา
ฟังนอกหัวหลายๆนะ
ยกเลยจริงๆ ให้เขาก่อนของเฮาเนาะ
มาปลูกก็สิ
เฮาปลูกมันเจ้าของ แซ่บม่วงเขาสิไหม
มันใส่นี่มันคือมันเป็นผู้สาวนี่แหละเนาะ
ใช่เลยทองก็ได้
เอาฮุกในเด้อไข่น้ำโพเด้อ
ปลูกแน่กินไข่อย่างในคอทอง มันยังเป็นเลือดของมันเป็นเลือดมัน
ได้ใส่เอาสุดมาใส่
สูตรเขาเอามาให้นี่อันนี้ค่ะ
มันใส่สุดอันนี้คือว่ามันใหญ่ขึ้นเนาะแม่เนาะ
สุดพยาบาลยังว่าอยู่ ดูใจอนาคตมันเนาะ
โอ้ยังมันก็อยู่เจ้าเลย ไปนอนพุ่นแจ้งเขามา ที่จริงในตัวนอนน่ะได้ยังเป็นอันตราย
เออ
ที่จริงเนี่ยกลางเว้นเนี่ยมันไปอยู่พุ่น นอนน่ะมานอนพี่
เอาอยู่เฮ็ดหยังพยายาม
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกพร้อมๆมันแล้วแล้วมันมาพี่เก่าแล้วไปนอนสิเบียกให้นอนดอกอันตรายกลางคืน
อะไรยังพอเขาอีก เราสิเฮ็ดหยังล่ะมันคงเราบ่เฮ็ดดอกสักนี่
มันย่านมันแหล้วเนาะมันเคยอยู่หมู่น้ำไหลไฟสว่าง
ทำหลายผัดมันผัด
แม่นบ่ทอง
นี่แหละ
อันเด็ก
พฤติกรรมมันบ่ย้านดอกแต่ขนาดคืนนั้นมันได้ไปนอนอานานได้คดอยู่ในหัน
เออเนาะแม่นความ
บ่เห็นมันย้านจัง
อืม
เออมึงคือบ่ขึ้นย้านหาทองบ่คืนนั่นน่ะกูตามมึงก่อน เนาะ ให้ไปตาย้านแล้วว่าอ้น
อืม แม่นความได้คันว่าจังซั่น
หรือว่าบ่แม่นถามเจ้ามันคือหานอน4 โมง 3 โมงหมาหอนมาแต่ผู้โอ้ บ่ย้านเชยมันนอนในหัน หมาหอน
มามันหลับ
มื้อนั่นน่ะข่อยอันนี้คือกันมันรับแล้วมันก็บ่ย้านซ้ำ รับแล้วมันก็บ่ย้านบ่ทอง นำ หมาหอนได้คืนน่ะฮะ มึงบ่ฮู้เมื่อบ่
มาฮอดแล้วก็อยู่
ทอง
อันนี้ฮู้ยินได้
มึง
บ่ย้านบ่ได้ทอง
แล้วเสียงเอิ้นน่ะบ่ได้ยิน อืม
ห้องทองทองอยู่ บ่ได้ฮู้ยินบ่
ตอนเจอเอิญบ่ได้ยิน
รับบ่รู้อะไรกัน
ทองกูถามมึงดู มึงคือบ่ขุดอยากไปอยู่นำแม่มึง
เออ เมื่อเราหาดีกว่าเนาะเราหาแม่ทองเนาะ
เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่อยากอยู่นำแม่เราเป็นหยังมึงคือบ่อยากอยู่นำ
เออ พ่อเนี่ยบ่จักอยู่นำเนาะพ่อเนาะแม่ผู้ใดดีเนาะ
บอกกูถามมึงอ่ะ
บ่จัก
บ่จัก คือ คำตอบคือเป็นอันนั้น กูน่ะมีแม่กูนี่สัวสิปานใดกูก็อยู่นำแม่ได้
ข้อยเลือกอยู่แม่นะข้อย
กูเลือกอยู่นำแม่ได้
เลือกแม่นะลูกทุกคนต้องเลือกแม่
แต่กี้ป้ากูน้อยแบบมึงแหละ
ไปอ้น
พ่อกูให้ไปอยู่นำป้าป้ากูรวยรวยกูสิบอกซะ
เออ หั่นใครคำผมมันบอก
ทางท่าคำก็มี
เออ
ขายรถขายอุปกรณ์ก่อสร้างมีเบิด
เออ มันยังอยากอยู่นำเนาะ
กูเป็นหลาน เนี่ยซัก
ร้าน ขนาดว่าร้านแท้ๆได้นี่มันบอก
กูในนามซักหลานกูเล่าให้ฟัง
แม่นความ
บ่อยากอยู่
ทุกกะยามันบ่อยู่นำแม่ขายทานกะยาเนาะ
เป็นยังกะยานะมันสิซะ เป็นกะหรี่กะยอมกูว่าทำหมองมันหลอนซะ
ก็ดีนะ
ขอแต่ได้อยู่นำแม่ กูแนวนี้
อยู่นำแม่ได้ค่อยได้
อยากอยู่เบิ่งแม่อยู่นำแม่นี่นะ
อยู่คือกันค่อยกัน บ่เลือกพ่อได้
แม่พากินหยังก็กิน
บ่เลือกพ่อ
บ่เลือกพอ
ค่อยเลือกแม่ได้ค่อย สิทุกข์กะยา
กูแปลกมึงอยู่นะเป็นยังมึงคือบ่เลือกอยู่นะแม่ ไปได้ยินข่าวว่าแม่มึงเป็นบ้ากะเล่าเศร้าแล้วว่าซั่น
จักแม่นบ่แม่นความจริงนะเฮายังบ่ได้เห็นนะพี่น้อง
แฮงแม่เป็นบ้าและแฮงห่วงซาข่อยนะ
เออดูแลเราเนาะ
ดูแลแม่แฮงแม่เป็นบ้าและแฮงอยู่ป้อนข้าวป้อนน้ำเรา
พาไปหาแม่เด้อทองเด้อ ไปอยู่ร่วมเราคนมันจัง
บ่จัก
ดีลื่นนี่ดีลื่นอยู่แล้วอีตาปงเว้าสิซะ มันอยู่น้ำพอเมื่อมันสิมีหยังในนั้นน่ะ
บ่เฮายังบ่สรุปว่าห
ยังได้ดียังได้บ่ดี
ม่องทางใดดีบ่ดี โอไปเบิ่งก่อน
หากทางที่ดีก็มันอยู่แล้วแม่ผู้หญิงมีป้ามีลุงมีอาวมีอาได้อยู่ใน
แม่อยู่
เฮ้ยเพื่อนนั่นเด้เว้าเพื่อนลุงเพื่อนอาเพื่อนเขาก็อยู่มองๆกันโลดอ้น
เลือกอยู่นะแม่ยิ่งคือกันเหรอ
เพื่อนไอ้ทองนะแม่นบ่ทองอันนี้มันก็ยังหูจักเนี่ย มันน่ะบ่อยู่มันแต่ว่า
คำตอบมันถ้าบ่จักนะคำตอบมัน แปลกเนาะเอียนเนาะ มันคือตอบแนวนั้นซะ
มันแปลกยังว่าอยู่
มึงบ่แพงแม่บ่
มันบอกว่าบ่คิดเห็นแม่บ่คิดหาเลยบ่คิดว่าแม่บ่ยังบ่คิดเลยนะอันนี้นะบ่คิดเห็นแม่เลย
ทองบ่แพงแม่บ่
ก็เชิญจากคนอื่นเนาะอยู่เพิ่น
อ้าวเขาบ่ตอบเอียน
อันแพงบ่เนาะ แพงบ่ทองแม่เจ้า
แพงอยู่แต่บ่อยากอยู่นำเลา
เป็นหยังเลย
มันเป็นหยังสาเหตุมันนะ
สาเหตุมึงบอกมาดูเราเป็นหยังมึงคืออยากอยู่นำ
เว้านะแม่มันเป็นหยัง
สาเหตุมันเป็นหยังคืออยากอยู่นำแม่มันต้องมีสาเหตุได้ทองจะบ่อยากอยู่นำแม่
มันต้องมีสาเหตุ เป็นหยังทองบ่อยากอยู่ซื่อๆเนี่ย
แม่มึงออกมาจากท้องเราแท้ๆ
ออกมาจาก รอดออกมาจากหีเราสิเว้าสิซะพี่น้องเอ้ย
เห็นได้ยังว่าบ่อยากอยู่นำแม่กูงงกับมึง
ขอโทษขออภัยนำ
กูสิคัดเลยได้บัดนี้ กูสุแม่กูสัวมันได้กูก็ยังเลือกมาอยู่นำแม่กูได้กูว่าสิอยู่
ให้หาข่อยบ่เห็นแม่นะให้
ให้เห็นแม่ไปขายเครื่องอยู่บุญอัน
แล่น
นั้นโอ้ยแลนใส่อีข่อยนะอีหลีละ
ก็แล่นใส่เลย อีแม่เลยเนาะโดดกอดโน่น
ป้าลุงรวยไปได้ก็รวยโลด
โอ้ย บ่คือเฮือน โอ้เฮือนแม่เขาเอ้ย
เพื่อนแม่ข่อยสิฮักกะยาข่อยสิไปอยู่เพื่อนแม่ข่อย
เขาบอกว่าจะเขานะ ว่ามันคน
ไปโลดมึงสิโซ่มึงสิอันมึงสิโซ่มึงสิอันนั่นเขาว่าคนผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทย
สิสัวกะยาสิเป็นกะลีกะยาเขาว่าข่อยเลือกเองข่อยตัดสินใจเองข่อยสิไปอยู่แม่ข่อยเขาว่านั่นนี่แหละ
บอกแบบชัดเจนเลย
โอ้มึงอย่ามาเย็บจากเธอมึงอย่ามาเย็บจากเธอมึงว่าบ่มาเหยียบกับบ่มาเขาบอก จบ
ป้าเจ้านะ ไปคนหมอน้ำใหม่เออท้อง
ให้เหยียบเขาก็บ่ไป
เขาอยากกับบ่ไปแล้ว
เขาก็บ่ได้ไป
เนาะ เงึดมันแห้งอีทองนะเงึดว่า
จนเราเสียแล้วพี่น้องเอ้ย
เงึ ดนางทองแห้งว่าบ่อยากไปอยู่น้ำแม่นี่เงึดเงึด ในโลกอันนี้
คำตอบว่าบ่จัก
แพงอยู่ฮะ บ่ได้แพงแม่จักบิด อันนี้บ่ได้เอ่ยหาแม่เลย บ่เคย อีหลีแม่ ข่อยผู้เลี้ยง ข่อยฮู้นิสัยลาวเป็นอะไร บ่ได้เอ่ย พ่อก็บ่ค่อยแพงนะ พ่อก็งงนำนางเนี่ย งง งงขนาดนี้ งง เฮาซ้ำนี่นี่ แฮงไห้หาพ่อหาแม่เนาะ
โยแนวมาแล้ว ไว
ไห้แล้วข่อยได้ไห้ได้ ไวส่ำนี้นี่ คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่เนาะ เห็นนี่กับคนอื่น ผู้นั้นกับคนอื่นหั้นนะ อ้น บ่คืออันพ่อแม่เอื้อยน้องเฮาเองหั้นนะเนาะ แลมันงึดข่อยกับพี่น้องเอ้ย งึดนางทองแพง เอาเลยบ่ สุกบ่ ไปแกงหน่อไม้ก่อนเลยพี่น้อง เลยไปแกงหน่อไม้ก่อน เรียบร้อย เอาผักลงมาเนี่ย เอาผักขะแยงลง ฮุบใส่
ข้าวนึ่งน้ำให้แม่ตัวเองกิน
หมดอะไรทอง นี่
คนอื่นเขาก็บ่ได้ให้ ยื่นแม่ตัวเอง
คนมัน เออนะ
ก็เขาบ่อยู่
แม่นเลย คนลงบัดนี้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พี่น้องทุกคน เอา เว้าพื้นนางทองบ่อยากอยู่ร่วมแม่เด้อพี่น้องเด้อ พวกข่อยละแปลกใจก็เลยถามลาว ถามความรู้สึกลาว ลาวก็บ่ตอบ บ่ฮู้จักคำตอบเลย ลาวส่ายหัว พ่อแม่เองลาวก็บ่อยากอยู่ร่วมหั้นนะ เฮาก็งงเนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นคนในแบบนี้หั้นนะ เอา ข่อยสิไปนำหา อันไปนำถามแม่ลาวว่ามันสาเหตุหยัง สาเหตุหยังเนาะอ้นเนาะ ให้มันฮู้ความจริง เฮามีเวลาก่อนเฮาจั่งไป เฮาบ่มีเวลาตอนนี้เนาะ ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องทุกคน